หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน 4 สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424 หรือ 0903450133
ผิดใบเฟิร์นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออๆ
สุดท้ายก็แบบเหมือนมีคุณพ่อแคปมาจากพันทิปจากโน่นจากนี้มาให้ดูก็รู้สึกดีใจที่อย่างน้อยคนจีนก็ยังไม่ลืมแล้วก็อยากขอบคุณหนังสิ่งเล็กๆที่โหยังทำให้หนูแบบมีชื่อเสียงต่อเนื่องไปถึงต่างประเทศจริงๆอะค่ะ
อะฮะ อืม ค่ะ อะฮะเห็นว่ายอดละเออ
ตอนนี้แฟนคลับจีนเขาติดตามเราเยอะมากใบเฟิร์นค่ะ
ใช่ค่ะ
เห็นว่ายอด Follow คือเกินไป3 ล้านแล้วถูกไหม
ใช่ตอนที่หนูดูมันประมาณเกือบๆ3 ล้านนะคะ
โอ้โฮ
ตกใจเหมือนกัน
ยังมีติดต่อกับแฟนคลับอะไรอย่างนี้บ้างไหม
อืม
ก็จะมีในเว็บของจีนนะคะที่ชื่อไวปัวค่ะ
อืมเหมือนเราเหมือนแบบมีดาราของไทยหลายๆท่านที่ไปดังที่ประเทศจีนพอกันแต่ว่าเรากลับแบบเป็นชนะเลิศอย่างงี้เรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบคนกลับให้การตอบรับเราดีที่สุดอะไรเงี้ย
จริงๆมันเหนือความคาดหมายของหนูมาตั้งแต่แรกแล้วค่ะแล้วพอเป็นอย่างงี้หนูก็ยังคิดว่าโอ้โฮดีจังเลยเขายังไม่ลืมหนูเลยนะอะไรเงี้ยถึงแบบบางทีภาพยนตร์หนูก็แบบไม่ได้ต่อเนื่องออกมาขนาดนั้นน่ะค่ะ
อืม อืม
แล้วเราเคยมีโอกาสได้ไปทักทายแฟนคลับชาวจีนเป็นภาษาจีนบ้างหรือเปล่า
อะฮะ มีฝึกภาษาอะไรเพิ่มไหม
เคยแต่เคยไปเหมือนกับไปทัวร์ขอบคุณเขาตอนที่หนังไปเข้าที่นู่นน่ะค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่จะมีแบบ
อะฮะ
birthday หนูเขาจะบินมาที่เมืองไทยอะไรเงี้ยเอาของขวัญมาให้อะค่ะ
เออๆอะฮะ
หลังจากนี้อาจจะมีอัปเดตข้อความเป็นภาษาจีนเยอะขึ้นหรือเปล่า
ยังไม่เคยทำเดี๋ยวคงต้องลองดูค่ะ
พอรับความนิยมอย่างงี้จะมีรับโฆษณาหรือว่าอะไรที่นู่นเล็กๆน้อยๆเป็นภาพยนตร์สั้นๆอะไรงี้บ้างไหม
ก็จริงๆก็มีติดต่อมาเหมือนกันค่ะแต่ว่าต้องอยู่ที่แบบผู้จัดการหนูคุยอะค่ะหนูก็ยังไม่รู้ว่าสรุปยังไงเหมือนกัน
เออ อะฮะ อาแต่ว่า
จะมีฝึกเรียนภาษาจีนแบบไปแบบคุยกับแฟนคลับบ้างไหมคะ
จริงๆก็อยากหัดนะคะแต่หัดภาษาอังกฤษก่อนดีกว่า <chuckles>
อืมมีแนวโน้มที่จะรับบ้างหรือยังคะเพราะว่าที่นู่นก็เหมือนแบบได้รับความนิยม
ก็จริงๆหนูหลายเรื่องรายละเอียดอย่างเงี้ยจริงๆหนูรับไม่มีปัญหาแต่ว่าพี่ก้าวต้องเป็นคนดูให้หนูไม่รู้ว่าพี่ก้าวตกลงยังไงหรือคุยยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะ
เคยมีแบบไปแฟนมีตที่นู่นบ้างไหม
อืมๆ
เคยมีที่ทัวร์ขอบคุณสื่อแล้วก็จะเป็นเหมือนกับรอบ press หนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปหลายๆที่แฟนก็จะมาคอย meet มาเจอตามที่เพราะว่าเหมือนกับเมืองเขากว้างมากค่ะหนูต้องไปแบบหลายจุดมาก
อืมๆแฟนคลับเขาตามเราถึงขั้นไหนเอ่ยแบบเวลาไปอะไรเงี้ย
เห็นพัก
ก็บางคนก็ตามตั้งรับตั้งแต่สนามบินน่ะค่ะแล้วก็แบบไปเจอเรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูเซอร์ไพรส์ที่บินมาเอาของขวัญวันเกิดมาให้อะไรอย่างงี้มากกว่า
อะฮะๆ
พักหลังเห็นเดินสายทำบุญบ่อยมากขึ้นใบเฟิร์นค่ะ
เกื้อหนุนให้เรื่องงานดีขึ้นหรือเปล่าคะเห็นหนังสือเขาแซวอยู่
<chuckles> ก็จริงๆมันช่วงนี้ว่างมีว่างบ้างเพราะว่าจากที่คุณผีโดนเดี๋ยวรอถ่ายใหม่เพิ่งมาเริ่มถ่ายอะค่ะก็มีช่วงว่างเยอะ
อืมอืม อืมเหมือนคนก็บอกเออเราไปเหมือนแบบมีชื่อเสียงที่จีนแต่ว่าที่ไทยกลับหดลงก็เลยเหมือนทำบุญเสริมดวงเงี้ยค่ะรู้สึกไงบ้าง
ก็จริงๆมันก็หนูว่าที่ของที่นี่ก็เป็นเพราะจังหวะหลายอย่างในชีวิตหนูส่วนที่จีนก็เป็นเรื่องที่หนูไม่คาดหวังอยู่แล้วค่ะไม่ได้คาดหวังตั้งแต่แรก
อะฮะ อะฮะๆ ค่ะที่นี่มีติดต่อมาเยอะไหมคะ
ที่นี่
ที่ไทยหรือละครหรือว่า
อ๋อก็จริงๆก็อย่างที่บอกคือเหมือน
อืม
plan คุณผีน่าจะ on air ไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้อะค่ะแต่ว่าเหมือนกับทุกอย่างมันเลื่อนไปหมดมัน
อืม
delay ไปหมดก็ไม่เป็นไรค่ะเป็นเรื่องของจังหวะ
อืมแล้วที่ทำบุญนี่เกี่ยวไหมคะว่าแบบเหมือนงานน้อยลง
ความจริงหนูก็ทำบุญเรื่อยๆนะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่ค่อยมีใครสังเกต
เออ <chuckles> อืมแต่ไม่ได้เกี่ยวเนาะทำเสริมดวงของเราไปเรื่อย
ไม่ได้เกี่ยวค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันทุกอย่างมันดีขึ้นได้แล้วมันก็เราก็สบายใจอะค่ะ
ๆอืมอืม โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระแม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424